โอเควันนี้วัยรุ่น Roblox ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER แล้วโอ้ยไม่ได้พูดชื่อช่องมาโคตรนานเลย วันนี้เราอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของ Roblox นั่นเองนะครับก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกวันนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะเปลี่ยนจาก Roblox ธรรมดาแบบเนี้ยนะให้กลายเป็น Roblox แบบ beta นั่นเองนะครับแบบมันจะเหมือนของมือถือนะเอาง่ายๆคือมันจะเหมือนของมือถือแล้วมันจะเป็นแบบ beta ใหม่ที่มันกำลังจะเข้ามานะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนในการแบบในการเปิดนะครับว่าเปิดยังไง ซึ่งไอ้ beta เนี่ยนะบางคนเนี่ยใช้ได้บางคนใช้ไม่ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนนะครับใช้ได้ทุกคนแน่ๆนะครับโอเค อย่างแรกเลยก็ปิดไปเลยนะครับไอ้ตรงนี้ปิดไปเลยนะ โอเคนะครับ ทีนี้นะฮะเรามากันตรงนี้ดีกว่านะครับ มาดูกันในเรื่องของ Roblox ตัวนี้นะครับ นี่คือ Roblox ธรรมดานะครับ ที่เราเนี่ยได้โหลดมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคลิกขวาเข้าไป แล้วก็กดคุณสมบัตินะครับ อันนี้ผมทำใน Windows แปด นะครับ ถ้า Windows สิบ มันจะมีอยู่นะ โอเค แล้วก็ปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมมามาตรงทางลัด ของภาษาอังกฤษที่เขียนว่า shortcut นั่นเองนะ ก็กดมาตรงนี้นะมาสังเกตตรงนี้มันจะเขียนว่าเป้าหมายนะครับ ก็จะเจอตรงนี้แหละเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมนะ ลบคำว่า launcher ตรงนี้ออกนะ ลบไปเลยปั๊บนะแล้วก็เปลี่ยนคำว่า beta นะเป็น B ตัวใหญ่ แล้วก็ตามด้วยตัวเล็กหมดเลยครับ beta อย่างเงี้ยแล้วก็ .exe นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงด้านหลังนี้นะครับ เห็นป่ะมันจะมีลูกน้ำสองขีดอยู่ข้างบนอ่ะ มันเป็นเหมือนเอาไว้แบบอ่าเอาไว้ทำให้ความหมายชัดเจนนะเออเอาไว้กำกับคำนะ ซึ่งของใครที่ไม่มีไม่ต้องไปเพิ่มมันนะฮะ ของใครที่มีก็ไม่ต้องไปลบมันนะครับให้เรามาสนใจตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะฮะ เพิ่มคำเพิ่มแค่ตัวขีดเข้าไปอีกตัวหนึ่งแค่นี้นะครับ เนี่ยตัวขีดเข้าไปให้มันเป็นสองขีดนะดูได้เลย แล้วก็กดนำไปใช้เลยนะครับ กดนำไปใช้นะ ทีนี้เราลองกดเข้าไปใน Roblox กันนะครับปึ๊บนะรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น Roblox Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หน้าล็อกอินก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวเรามาล็อกอินกันเลยนะครับ มาผมขอข้ามไปตรงนี้ไปเพราะว่าผมจะล็อกอินนี่ โอเคครับ ตอนนี้ผมล็อกอินกันเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าล็อกอินเป็นอย่างนี้เลยนะ โคตรเท่นะบอกเลย หน้าล็อกอินก็จะเป็น Roblox Beta อย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปเยอะเลย มันจะอ่าเอาง่ายๆนะครับ มันจะเหมือนของมือถือเลยนะเหมือนของมือถือนะแทบจะเป็นมือถืออ่ะ เออนะนี่นะระบบตั้งคงตั้งค่าเหมือนของมือถือเป๊ะ เดี๋ยวเรามาดูของแคตตาล็อกนะครับ เพราะว่าแคตตาล็อกนี่จะเหมือนขนาดไหน นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับของมือถือนะเออช่วยของ beta นะก็จะเป็นแบบเหมือนของมือถือเลยเห็นป่ะนะที่ยงที่ยืนอะไรเงี้ยเหมือนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ character อะไรพวกนี้นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองอ่าตัวนี้นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอขึ้นมานี่นะครับ เห็นป่ะมันจะเป็นเหมือนของมือถือเลยนะครับ มาดูต่อโอเค มาดูของ costume เราดีกว่านะครับ จะได้ง่ายๆนะนี่นะ costume มันก็เป็นประมาณนี้ไม่ไม่เปลี่ยนดีกว่าผมชอบใช้ตัวนี้นะตัวนี้มัน พี วี พี แล้วมันพิ้วดี ตัว พี วี พี มันพิ้วดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน map เลยแล้วกันนะครับ ว่าใน map เนี่ยมันจะเหมือนของมือถือขนาดไหนนะในการตั้งค่าแต่ละอย่างเนี่ยเอาเป็นอ่า Blox Fruits แล้วกันนะครับ ง่ายๆ โอเคพอมาตรงนี้นะครับ เห็นปะมันจะเหมือนมือถือเลยนะครับนะระบบนู่นนี่นั่นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กดเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามากันในเกมที่เรียบร้อยนะแล้วผมจะเลือกอ่าเป็นทหารเรือแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาเปิดตรงหน้านี้นะครับ เป็นหน้า Roblox เนี่ย คือแค่เราติ๊กไปมันก็ขึ้นแล้วนะ แต่พอเรากดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ หน้าเรื่องของโปรไฟล์อะไรพวกนี้มันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้เราแบบนี่มีอะไรเนี่ย people นะครับ อันนี้เป็นผู้คนนะฮะ นี่นะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะ อันนี้เป็นคนในเซิร์ฟนะ แล้วพอเรากดไปที่อันนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะ ก็จะเชิญง่ายกว่าเดิมนะ เพื่อนก็จะขึ้นมาเป็นรายชื่อเลย แล้วก็มีนี่ครับเป็น setting นั่นเองนะครับ นี่เป็น classic default อะไรได้เลย เหมือนของอ่าในมือถือเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพระดับ high อะไรอย่างนี้นะ นี่นะ ก็ภาพระดับ high ระดับอะไรนี่แหละนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ volume เพราะว่าแบบนี้มันใช้ง่ายดีนะนะครับ มันค่อนข้างที่จะรัดกุมเนี่ย แล้วมันแบบแยกหมวดหมู่ให้เราอะเนี่ย อย่างเช่นเนี่ยนะแล้วก็มี stat stamina ทุยไม่ใช่ แล้วก็มี status อะไรพวกนี้นะครับ ให้เราดู จากนั้นนะก็จะมาดูในเรื่องของ control แล้วกันนะครับนี่นะเรื่องของ control ก็จะมีเขียนบอกเรานะว่าใช้ปุ่มไหนปุ่มไหนในการเล่นนะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ โอเคนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวรหัสของผมเลยแล้วกันนะครับ มาว่ารหัสผมเนี่ยในตัวในเกม Blox Fruits เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ หลายๆคนอาจจะอยากจะรู้ไงว่าในตัวผมมีอะไรบ้างแย่งกล่องว่ะยี่เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา พี วี พี ด้วยนะครับ แล้วก็มาเปิดของในกล่องแล้วก็ พี วี พี ให้คุณผู้ชมดูนะ แล้วถามว่าทำไมผมถึงเล่นธนู ธนูผมเล่นง่ายกว่าคาบูชะนะครับ คาบูชะคือผมยิงไม่โดนนะฮะ <laughs> มันมันออกช้านะครับ มันออกช้าเลยยิงไม่โดน แต่ว่าธนูนี่คือยิงปุ๊บมันออกเลยปะและอีกอย่างหนึ่งติดพิษด้วยนะครับ ติดพิษแล้วทีนี้ก็มันถ้าแตกถ้าแตกมันจะตามตัวนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะเดี๋ยวผมพาไปดู ตรงนี้แหละนี่นี่นี่เดี๋ยวจะหวังว่าจะไม่มีคนมานะ นี่นะครับ ยิงเข้าไปปุ๊บ เห็นปะถ้าแตกมันจะตามตัวแล้วพอยิงโดนมันก็จะ stun นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในการทำอ่า Roblox beta นะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ทุกแบบ ยังไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับ เราก็จะเก้าพัน sub ละ <laughs> มันไวขนาดนี้นะฮะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย